แต่เรื่องของการเลี้ยงลูก พี่พยายามเป็นเป็นแม่คนหนึ่งแพท พี่ไม่เคยปล่อยลูก พี่พยายามวิ่งเข้าหาลูกตลอด แล้วก็ข้างนอกบ้านเนี่ยเขาไม่รู้หรอกเวลาเขาพิมพ์
อืมอืม
อ่า หลาย ๆ อย่างคอมเมนต์เพราะว่าพี่อยู่กับไลฟ์เยอะไลฟ์เนี่ยก็จะแบบพี่อ่านหมดอะค่ะ ไม่เคยไม่อ่านแต่พี่ก็เข้าใจในสิ่งที่ทุกคนอยากถาม เขาจะบอกว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะ เหมือนไม่เจอลูกยากมากทำไมไม่เข้าไปที่บ้าน ทำมาหมดทุกอย่างแล้ว ตอนที่ผ่านมาเนี่ย พี่ว่ามันน่าจะเกิดจากการที่แบบเราไม่ได้คุยกันหลังบ้าน
อืม
ถ้าเรามีการคุยหลังบ้านแล้วยอมลด
อืม
นิดนึง ไม่ว่าจะเป็นตัวทิฐิหรือตัวอะไรก็แล้วแต่อะอย่าไปโฟกัส
ของทั้งคู่อ่ะ
เราแค่ลดทั้งคู่ลง แล้วมีการคุยหลังบ้านได้ แต่มันไม่มี
อืม
พอมันไม่มีเราต้องคุยผ่านคนอื่น พอคุยผ่านคนอื่น มันกลายเป็นว่าบางอย่างมันคลาดเคลื่อนทำไมฉันไม่ได้อย่างนี้วะ ฉันเคยได้อย่างเงี้ยทำไมฉันไม่ได้อย่างนี้
อืม
แล้วคนที่ฉันจะต้องเจอคือลูก ลูกของตัวฉันเนี่ย
อืม
มันจะมี question mark หลายอย่างเลยแพทที่ไม่เข้าใจเขาอะ
อืม
ด้วยอารมณ์
แล้วณวันนี้เข้าใจไหมอ่ะ
พี่เลยพี่เลยรู้ว่าทุกอย่างที่ผ่านมา มันคืออารมณ์ของพี่ตัวเดียว มันคือไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวอารมณ์ พอวันหนึ่งที่พี่อารมณ์ตรงเนี้ย หรืออีโก้ตรงเนี้ย หรือความโกรธเขาตรงเนี้ย
อืม
พี่กำจัดมันด้วยตัวเองมันลดน้อยลงหรือแทบจะไม่มีแล้วตอนเนี้ย ขอย้อนกลับไปว่าสี่เดือนทำไมไม่ได้เจอ เพราะว่ามันก็มีใบอะไรบางอย่างที่เราไม่เข้าใจกัน
อ่ะ
พอเราไม่เข้าใจกัน มันกลายเป็นว่าพี่ไม่ได้เป็นตัวกำหนด
อืม
อาจะอยู่ที่ความความที่พี่หนุ่มตัดสินใจแล้วก็เราก็ต้องเคารพความตัดสินใจนั้น
อ่ะ
แต่มันก็แปลกรอบเนี้ยที่พี่หนุ่มตัดสินใจแบบเนี้ย มันทำให้พี่แบบว่ากลับมาทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างว่าเราจะหาความสุขยังไงนะในสิ่งที่
อืม
สิ่งที่เราจะไม่ไม่ได้เจอลูก แล้วไม่ได้วิดีโอคอลคุยกับลูกดีกว่า บางคนบอกว่าฟ้องฟ้องได้ เพราะว่าตอนนี้มันสามารถที่แบบออกมากีดกันแน่นอนทำไมพี่ไม่ฟ้องทะเลาะหน้าสื่อ ทุกคนคิดว่า
อืมใช่คำนี้แหละ
ก็ทะเลาะหน้าสื่อแต่ทำไมไม่ฟ้องเห็นไหม
คือว่าทำไม ทำไมต้องทะเลาะกันหน้าสื่อคุยกันหลังบ้านได้ไหมเรื่องตรงนี้แบบต้องออกสื่อจริงๆหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอ่ะแพทก็ได้เข้าใจพี่กุ้งพลอยในละในส่วนหนึ่งเลยว่า
อ่า
ก็เพราะการคุยกันหลังบ้านมันยากมาก
มันยากมากแล้วมันผ่านคนอื่น มันกลายเป็นว่าสะแพทเอาอย่างนี้ พี่คุยกับแพทตรงเนี้ยแล้วแพทไปคุยกับน้องน้องไปคุยกับคุณสารเปลี่ยนไหม
ๆเออไม่ได้เปลี่ยนจากแพทนะเปลี่ยนจากอีนั่น
เปลี่ยน อ่า <laughs> พี่เย็นลงมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่พี่ได้เอ่อได้รางวัลในสิ่งที่เย็นลงคืออะไรรู้ไหมสิ่งที่พี่หนุ่มเขากำลังจะทำให้เราได้นอนกอดลูกมันมีนะ
เปลี่ยนจากอีนั่น อืม
แต่เราตอนเราโมโหเราไม่เห็นจริงๆ
เราไม่เห็น
ที่เขาพยายามแบบไปเคลียร์คอนโดอ่ะ
อืม
เพื่อที่แบบแต่เรามองไม่เห็นตรงนั้นที่เขากำลังจะให้อะไรเรา เพราะเราเห็นอย่างเดียวว่า <laughs> โกรธโกรธพี่อยู่อะโกรธมากอะเห็นหน้านี่คือไม่อยากเห็นอะ
โกรธเออ อืม
มันเลยทำให้ความโกรธตรงเนี้ยไม่เห็นอะไรที่เขาอยากจะให้เราเลย ไม่เห็นจริงๆเหมือนปิดประตูใส่หน้าเขาปึ้งอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
พี่กุ้งพลอยคิดว่ามันจะมีโอกาสที่แบบเราจะได้กลับมาแบบเป็นครอบครัวไหม
ฮะ คือ
มันคงเป็นคำถามที่ยากเพราะถ้ามีคนมาถามแพทอย่างเงี้ยแพทก็ตอบยากเหมือนกัน
เมื่อก่อนน่ะ คือแพท
แพทตอบไม่ได้เหมือนกันนะ
พี่ พี่ไม่โกหกน้องเลยแล้วพี่ก็ไม่กลัวคำคำตอบเพราะว่าคำตอบมันอยู่ในใจพี่จริงๆพี่จะบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะพี่คิดมากๆเลยยอมจีบเขาก็ได้ ยอมแบบ ก้มกราบเอาผ่านผ่านแม่ ขอพูดขอโทษนะคะพี่หนูขอโทษจริงๆในสิ่งที่หนูทำผิดไปเขาก็เป็นอะไรที่เป็นคนแรกในชีวิตที่ทำอะไรแบบนี้ให้จริงๆแต่ตอนเนี้ย
เออ
ไม่ได้คาดหวังอะแต่มีความรู้สึกว่า ถ้า เขาเปิดโอกาสให้เราทำหน้าที่ของแม่
อืม
และเขามีความสุขผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่เราอะเราก็มีความสุขด้วย
อืม
เท่านั้นเองคือมันกลายเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่พี่ต้องการให้เขามีความสุขคือคนคนนั้นไม่ใช่พี่ก็ได้แพทเป็นคนอื่นก็ได้ที่เขารักวีจิหรือรักเขาได้จริงๆแต่แค่แบบให้พี่ทำหน้าที่แม่
อืม อืม
เท่านั้นเอง